ถ้าคุณเริ่มมีริ้วรอยปรากฏบนใบหน้า ถึงเวลาที่ต้องหาครีมซักตัวเพื่อบำรุงผิว บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องหาซื้อครีมราคาแพง หรือหลายตัวในการแก้ปัญหาผิวหน้า การดูแลผิวด้วยครีมธรรมชาติเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด ไม่มีสารเคมีเจือปน ทำให้ผิวกลับมาดูดี เต่งตึง กระชับอีกครั้ง กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ เตรียม วาสลีน 1 ช้อนชา วิตามิน E 2 แคปซูล คนส่วนผสมให้เข้ากัน หรือนำไปเวฟในอุณหภูมิต่ำก็จะละลายเข้ากัน จัดเก็บใส่ตลับเพื่อง่ายต่อการใช้งาน ควรเก็บในตู้เย็น และแนะนำให้ใช้หมดภายใน 1 เดือน การทาครีมตัวนี้ควรทาตอนกลางคืน เพื่อเป็นการฟื้นฟูผิวได้อย่างเต็มที่ ช่วยแก้ปัญหาผิวได้หลายอย่าง ครีมตัวนี้ยังช่วยแก้ปัญหาริ้วรอยใต้ตา ใต้ตาค้ำ ตีนกา หรือรอยย่นบนเปลือกตา เพียงแตะครีมเล็กน้อย ทาใต้ตายกขึ้นเบาๆ ทาบริเวณหางตาและบริเวณเปลือกตา 2. ปัญหาริ้วรอยร่องแก้ม เพียงทาและนวดกดเบาๆ บริเวณร่องแก้ม เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และทายกขึ้นตามแนวกล้ามเนื้อ 3. ปัญหาริ้วรอยบริเวณหน้าผาก เพราะหน้าผากเป็นจุดที่รับแสงแดดได้ง่าย ทำให้เกิดริ้วรอยได้อย่างรวดเร็ว แตะครีมเพียงเล็กน้อย และทาบริเวณหน้าผาก เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว 4. ปัญหาริ้วรอยที่คอ ผิวที่คอเป็นบริเวณที่ยืดหยุ่นได้ง่าย ทำให้เกิดริ้วรอย แตะครีมเพียงเล็กน้อย และทาที่คอ เพื่อให้ผิวที่คอกระชับขึ้น เส้นริ้วรอยลดลง 5. ครีมตัวนี้ยังสามารถทาที่ริมฝีปาก มือ และเท้า เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น และลดริ้วรอยได้อีกด้วย การดูแลตัวเองไม่จำเป็นต้องใช้ครีมราคาแพงๆ เพียงแต่หมั่นดูแลอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ เราก็จะได้ผิวหน้าและผิวกายที่ดูอ่อนเยาว์ ดูสดใสเปล่งปลั่ง ริ้วรอยลดลงได้ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ